รำรอบนี้นะครับ ก็เพิ่มเติมเป็น
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรสกลนครนะครับ
ย่าชีกับน้องแนนนะครับเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ
เรามาดูการรำชุดต่อไปนะครับ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนย่อบายผู้สานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละเมนอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละเมนกราบก้ม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละเมนทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละเมนเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายทำปู่เอ๋ยหมอลำสายทำปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเต็งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ก็จบไปแล้วนะครับรำรอบนี้นะครับ
เดี๋ยวมีรำอีกนะคะยังมีรำอีกเด็กๆยังไม่ได้รำ
จ้าเดี๋ยวจะค่อยมือเอาอันนั้นกันเด้อ ค่อยมือเอาไก่ก่อน
ย่าลืมเอาไข่มานะคะ
ขอยึด FC 100ท่านตอนนี้ครับเพราะว่าเรียกชื่อผิด นะครับ สู้นะครับ ขอยึด แอดมิน105ท่านที่ชมอยู่ตอนนี้ ไปที่ช่องคู่หูตู้ต้า แต่ฉันไม่สบายใจนะครับ วันนี้ถ้าตะวัน
โอ้โหวันนี้มีรำอีกชุดหนึ่งนะครับตอนนี้มาดามจำลองมาแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เอ็มเดอร์นะฮะก็มาแล้วนะฮะ โอ้ นะครับมาครับใครยังไม่เข้ามานะครับรีบมาดูนะครับวันนี้มีรำ ชุดนี้ นะครับ มีต่อนะครับ ชุดแรกเป็นป้าคำใสนะครับกับน้องน้ำมนต์นะครับชุดที่สองมีป้าคำใสมีย่าอาชินะครับเมื่อกี้นะครับ ชุดที่สามมีเด็กๆด้วยแก๊งจำปาด้วยนะครับ วันนี้อย่าพลาดครับอย่าพลาด ตอนนี้กำลังบวงสรวงอยู่นะครับ อันนี้เป็นทีมแอดมินป้าแตนนะน้องวิวเนาะ
แอดมินพี่นัท
อ่า
ขอบคุณมาก
สาวๆแอดมินนะฮะ
ด้วยเนาะ
นะใช่
น่าจะฉลอง subscribe
ทีมนี้เขาก็ไปวังน้ำเขียวด้วยนะฮะน้องเขาน้องวิวนะฮะ ใช่น้องวิวไปนะ
ตอนนี้อยู่ในบรรยากาศการ
เขาไปกับพี่อาจารย์นะตอนนั้น
รำถวายองค์ปู่ปาริจิตนะครับในช่วงเย็น
ดันนะครับ72ท่านนะครับมา ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่อง adisorn sakonnakhon ช่องนุกกี้คาวาอินะครับ
วันนี้เป็น
รอบไหนต่อรอบไหนไม่รู้น่าจะไม่ต่ำกว่า5 รอบ
ที่แรกนึกว่า3 รอบเนาะ
คิดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า5 ทีม
ต้นฮักไง
ไปเลยดูไปเลยค่ะยาวๆนะคะบ้านกกตูมก็มาแล้วค่ะ
ไป
ไหนนะคะเดี๋ยวมีรำอีกนะคะสวัสดีค่ะเจ๊หมวยค่ะสวัสดีค่ะโอ๊ตนะคะ
ตอนนี้กำลังบวงสรวงนะครับ
คุณแม่บ้านธรรมดา ที่มาจากแล้วก็ FC ทุกคนนะคะคุณสนิมเหล็กนะคะ ที่กำลังยังไม่ถึงชั่วโมง
จะไปอะไรนะจะไปพังงานอยู่เรื่อย
ชั่วโมง
น้อยใจก็จะไปพังงาน
ยาวหมดเลย
ใช่พังงานมีอะไรในทะเล
นี่นะฮะเสียงที่ได้ยินอยู่ครับพี่สายบุญกับ ป้ารองนะครับ
จอดไทยเลย
พังงาน พังงานแม่ไม่ใช่พังงาน พังงาน
เลย
ไม่ได้ไหม
ตรงนี้ไม่มีตมเลยไม่ต้องกลัวนะ
จ้าทุกคนนะคะ
ไม่มีไม่ต้องกลัว
เร็วเร็วนะคะ
พี่นัทไปถ่ายคลิป
ช่วยกันตามเพื่อนๆมานะคะ ก็จะมีเนี่ยมีแก๊งติดตาม
อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนรูทีนแซดชามาดี้พีชนะครับรีอานะครับกาแฟกกอกนะครับอย่าลืมสั่งในนามช่อง adisorn sakonnakhon นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ